เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญมาเชิญอะไร
หนังหน้าอย่างนางชิโร่เนี่ยนะ เป็นสายสืบให้ตำรวจ
หนังนั่นน่ะมันตอแหลแถมยังเล่นของอีกฉันว่ามันไม่แปลกหรอกแก
อย่างนี้ก็หมายความว่าดารันไม่ได้โกหกฉัน เขากับชิโร่ต้องเจอกันเพราะหน้าที่
นี่คุณสี่คุณอย่าดีใจจนออกนอกหน้าหน่อยเลยได้ป่ะ ถ้าคุณได้รู้นะว่าผู้กองดารันกับนางชิโลกำลังร่วมมือทำอะไรกันอยู่แล้วก็ ฉันรับรองได้เลยว่าคุณจะต้องจี๊ดขึ้นแน่ๆเลย
ยายมัดหมี่
อะไร
ไม่ต้องมาเบรกอารมณ์เพื่อนฉันจนหัวทิ่มหรอกนะ เธอเองเนี่ยก็โดนผู้กองสการตัดหางปล่อยวัดก็เลยอิจฉาเพื่อนฉันใช่ไหม
เน่ ฉันมัดหมี่จี๊ดถึงใจไม่แคร์ผู้ชายไร้ค่าอย่างนั้นหรอกอย่างจำใส่กระโหลกของหล่อนเอาไว้ด้วย
อ๋อเหรอ
เออเดะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พอได้แล้วยายเอ๋ย
แกไม่ต้องไปฟังมันเลยนะยายเนี่ยเนี่ยฉันทนไม่ไหวมาตั้งนานแล้วอยากจี๊ดถึงใจมากนะใช่ไหมได้แม่จัดให้
ฉันบอกให้หยุดไง มันชิโร่ทำงานอะไรให้ดารัน
คุณอยากจะให้ฉันบอกคุณจริงๆเหรอ คุณสิ แต่ฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะ ว่าคุณกำลังอยากรู้ ในสิ่งที่คุณไม่ควรจะรู้
ไม่ต้องมาลีลา จะบอกอะไรก็รีบๆบอกมา
เจ้ากลับมาทำไมเนี่ยนกปากมาก
เราฝากให้เจ้าเอาไว้ให้ผู้กองสการด้วยนะอุ้มสม
อะไรอ่ะ
จดหมายเดี๋ยวเราจะผูกติดกับขาเจ้านะผู้กองสการเห็นอ่ะเขาก็ต้องเข้าใจ
ชิโร่ เจ้าทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ เราคือนกแก้วไม่ใช่นกพิราบสื่อสารซะหน่อย
แต่เจ้าเป็นคนเดียวนะที่เข้าออกบ้านหลังนี้ได้โดยที่ไม่มีใครสงสัยอ่ะ นะอุ้มสมนะ ช่วยเราหน่อยนะ
ว่าแต่ ข้อความอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องระหว่างเรากับเขา ไม่เกี่ยวกับเจ้า
และ <laughs> งั้นเราไม่ทำ
อย่าเรื่องมากสิอุ้มสองไหนเจ้าบอกว่าเจ้าอยากจะทำความดีไง
ทำก็ได้ โอ้ นี่นางฟ้าหรือนางมารกันแน่เนี่ยฮะ ถูกดิ
ผู้กองคะ ถ้าคุณได้อ่านจดหมายนี้ก็แสดงว่าฉันทำตามแผนการของคุณมาได้เกินครึ่งทางแล้ว สิ่งที่คุณเป็นห่วงและต้องการให้ฉันพูดกับคุณ ฉันยังยืนยันคำเดิม ที่ฉันไม่ชอบการโกหก ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันผิดศีล แต่การโกหกเป็นบาปที่มนุษย์ทำบ่อยจนชินและเห็นเป็นเรื่องปกติ เพราะคิดแค่ว่าไม่ได้ทำร้ายใครให้ถึงตาย ทั้งๆที่คำโกหก ก็ไม่ได้ต่างจากมีดที่กรีดหัวใจของคนที่เรารัก
อ้าว ไม่ทันไรก็ง่วงซะแล้ว ยังต้องทบทวนแผนตั้งเยอะนะ
พอได้แล้วค่ะเนี่ยฉันท่องจำจนขึ้นใจแล้ว
ตอนนี้เธอกำลังเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยง ท่องจำจนขึ้นใจไม่พอหรอกมันต้องฝังในหัวเนี่ย
นี่ ฉันไม่ได้โง่นะผู้กอง นี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเอาตัวรอดมาจากตำรวจมือดีอย่างคุณมากี่ครั้งแล้วอ่ะ
จ้ารู้ว่าเก่ง แต่ไม่อยากให้ประมาท
ฉันไม่ประมาทหรอกนะแต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้พักผ่อนเนี่ยฉันก็จะไม่มีแรงไม่มีสตินั่นแหละที่จะทำให้ฉันทำงานไม่สำเร็จ
ให้นอนก็ได้ แต่เธอต้องสัญญากับฉันมาก่อนว่าเธอจะทำงานไม่ผิดพลาด
ฉันให้สัญญาในสิ่งที่ฉันเองไม่แน่ใจว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าไม่ได้หรอกนะผู้กอง
เธอก็แค่สัญญาไหมฉันมั่นใจก็แค่นั้นเอง
คำสัญญา ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปจากคำโกหกนะผู้กอง
ต่างแค่ไหน ก็ไม่ท้อ ฉันขอมีเธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเธออยู่สูง สักแค่ไหน ก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นต้องท้อใจ ก็เพราะทุกๆครั้งที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ เหตุผลแค่ความต่าง ไม่เห็นจะสำคัญ
ชิโร่ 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 ชิโร่
ฉันอยู่นี่ ไม่ต้องตะโกนเรียกฉันเสียงดังหรอกฮะผู้กองจะตะโกนทำไมนักหนาหรอโอ๊ยนี่เฮ้ยนี่ ทำอะไรอะปล่อยฉันผู้กองผู้กอง
ฉันคิดว่าเธอจะไป โดยไม่ล่ำลาซะแล้ว
ผู้กอง เพราะฉันไม่ยอมให้คำสัญญากับคุณใช่ไหม
ตั้งแต่ฉันเจอเธอ เธอไม่เคยพูดความจริงกับฉันสักครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันขอนะ
แต่ฉันไม่เคยโกหกคุณเลยนะผู้กอง
จะให้ฉันเชื่อเธอหรือไงฮะ ว่าเธอเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์นะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่เชื่อล่ะ เพราะคุณไม่เชื่อ ว่าสวรรค์มีอยู่จริง นางฟ้าถึงไม่มีตัวตน เพราะคิดกันแบบนี้ล่ะ มนุษย์ถึงยังชอบทำบาปทำกรรมกันอยู่อ่ะ
ฉันเชื่อเรื่องบาปกรรม
ถ้าคุณเชื่อเรื่องบาปกรรม คุณก็ต้องเชื่อว่าสวรรค์มีอยู่จริง แล้วคุณก็ต้องเชื่อว่า
นางฟ้าไม่อยู่จริง ที่เธอพยายามไม่เชื่อแบบนั้นนะ เธอไม่อยากฉันเป็นห่วงใช่ไหม นางฟ้าไม่มีทางตกในอันตราย อยากให้ฉันเชื่อแบบนั้นเหรอ
ผู้กอง
ฉันยอมเชื่อเรื่องไร้สาระก็ได้ ว่าเธอเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์ แล้วจะทำงานให้ฉันสำเร็จ และจะกลับมาหาฉัน โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน โอเค ฉันยอมบ้า ฉันยอมบ้าเชื่อเธอก็ได้
ถ้าคุณประชดฉันแล้วคุณสบายใจ ฉันก็ไม่ว่าหรอก แต่ฉันขอยืนยันคำเดิม ว่าฉันไม่เคยโกหกคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ฉันก็ไม่อยากโกหกเธอเหมือนกัน ว่าความรู้สึกที่ฉันมีต่อเธอ ก็คือ
ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสม
ฉันรักเธอนะ
แม้ว่าฉันไม่ดีพร้อมแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ
ชิโร่
เพียงเปิดใจยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ
ถึงฉันจะไม่สัญญาว่าจะทำงานให้สำเร็จแล้วกลับไปหาคุณ
แค่ไหน
แต่ฉันก็จะไม่ประมาท
ก็จะ
และถ้าเกิดอะไรขึ้น
รัก
ก็ขอฝากคุณช่วยดูแลพี่ชายฉันด้วย
ทำไมต้องมีเพียงเธอในหัวใจไม่อาจฝืน ซ่อนเก็บไว้ ต้องพูดความจริงในใจให้เธอได้รับฟัง ก็เพราะทุกๆครั้งที่ได้สบตา
สีไม่เชื่อ คุณโกหก คุณป๋าไม่ใช่คนเลวสีจะไปถามความจริงจากคุณป๋า
เธอ